ยังไม่พอ แน่จริงหารด้วยเลขหนึ่ง ยังไม่พอ หารด้วยศูนย์ จึงจะรู้ว่า สิ่งที่ลุง ปิดหูแล้วก็หลับตาพูดเนี่ยจึงจะรู้ได้ ต้องหารด้วยเลขศูนย์ มันมีคำคำหนึ่งครับท่าน มันเป็นภาษาของพุทธะให้ไว้กับชาวโลก เป็นบทท่องจำ ความว่า สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติจับคำว่าปัจจตัง เป็นความเฉพาะตัวเฉพาะตน ลุงก็รู้ว่าเป็นความเฉพาะตัวของลุงเหมือนกัน ปัจจตัง ท่านที่อยู่หน้าจอที่รบท่านก็ปัจจตังของท่าน ลุงไม่รู้หรอกว่าอยู่หน้าจอสักเท่าไหร่เวลานี้ ลุงก็ตีค่าลุงไปเรื่อยแหละครับ ประมาณ 7-8 พันล้านคนครับ นะ อยู่หน้าจอประมาณ 7-8 พันล้านคนณวันนี้ด้วยนะครับ ฟังไปเรื่อยๆ เสียงไม่เคยทำร้ายใคร เสียงนี่มีแต่ให้ประโยชน์กับใคร เสียงดนตรี เสียงนักร้องนักรำ เสียงศิลปิน แต่ณวันนี้เป็นเสียงของลุงหงอก คนที่พูดเช่นที่ว่านี้ มีความสามารถอะไรจะไปสนใจ ให้รู้ <coughs> ให้รู้แต่เพียงว่า เสียงนี้มันสามารถที่ทำให้ ตัวท่านรู้จักตัวท่านเองไหม เราเคยเรียนต่างๆนานาสิ่งนอกตัวมาตั้งแต่ จำความได้ แอะมาแล้วครับ พ่อแม่ส่งภาษาให้ อากัปกิริยา สัมผัสตัวตนรูปคลำส่วนนุนส่วนเว้าทุกอย่างทุกประการ มาถึงวันนี้ท่านอายุเท่าไหร่ ผมไม่แทบ แต่ลุงเกินกว่า77ปีแน่นอน เพราะฉะนั้น มนุษย์ผู้ซึ่งอายุ เกินกว่า77ปีเต็มแน่ๆด้วย เล่าให้ฟังอย่างนี้ ก็ ขอให้ดุลอยู่ในดุลพินิจ ขอให้อยู่ในกายในใจของท่านเอาไว้ ว่า อะไรจะเกิดขึ้นในตัวท่านจะต้องรู้เองเมื่อเวลาฟังเสียงของลุงเคาะ เป้งในแต่ละครั้งแต่ละครั้งฟังให้มันสุดเสียงทุกครั้งไปนะครับประมาณ45วินาทีถึง1นาทีเสียงเคาะเป้งแต่ละทีเนี่ยครับ เสียงดังที่สุด ของที่สุดจะเรียกมันว่าบิ๊กแบงก็ได้ครับท่าน ต้องมีหูเป็นทิพย์เท่านั้นจึงจะรู้ตรงนี้ได้ ทุกวันนี้มนุษย์โลก มีแต่หูหาเรื่องทั้งนั้นเลย ยังไม่พอ ยังมีตาหาเรื่องทั้งนั้นเลย 99.99% 7-8 พันล้านคน มีแต่ตาหาเรื่องกับหูหาเรื่องถึง 99.99 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับท่าน บุคคลที่ลุงยกย่องเสมอมา พระองค์มีหูเป็นทิพย์ มีพระนามว่า ท่านนบีมุฮัมมัด โดยประวัติแล้วท่านอ่านหนังสือไม่ได้เขียนหนังสือไม่เป็น มีแต่ภาษาพูดออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์ มีผู้รวบรวมเป็นพระคัมภีร์ออกมาได้ ท่านเอาสิ่งที่พระพุทธองค์เปล่งพระวจนะออกมา เอาอะไร พระองค์พูดเสมอว่า สิ่งนั้นคืออัลเลาะห์ ก็แปลว่ามนุษย์ผู้ซึ่งจะสื่อสารพระอัลเลาะห์ได้ สื่อสารอัลเลาะห์ได้ ต้องมีหูเป็นทิพย์อย่างเดียวเท่านั้นครับท่าน ไม่มีการต่อรอง งั้นลุงยกย่องว่า ท่านนบีมุฮัมมัดคือมีหูเป็นทิพย์นั่นเอง เป็นปัญญาล้วนๆ เป็น pure wisdom ล้วนๆครับท่าน จบนะ ต่อมายังมีพระองค์หนึ่งพระศาสดา พระเยซูเจ้า ลุงบอกว่าพระองค์มีตาเป็นทิพย์ ตาทิพย์เนี่ย มันประหลาดมาก สามารถ ที่จะเห็นความสว่างในความมืดได้ เอาเถอะ พระเยซูเจ้านั้นไม่ได้พูดถึงตรงนี้ แต่มีพระศาสดาพระองค์หนึ่ง ยังไม่กล่าวถึง พระเยซูเจ้าก่อน ทำไมลุงออกบอกว่ามีตาเป็นทิพย์เพราะว่าพระองค์พูดถึงเรื่องของแสง แสงสว่างคือพระเจ้า หรือพระบิดา หรือพระจิต นั่นแหละครับ มนุษย์ผู้ซึ่งมีปัญญาล่ะครับเป็น pure wisdom ผ่านตา ท่านนบีมุฮัมมัด pure wisdom ผ่านหู ที่บอกว่าหูทิพย์ตาทิพย์เนี่ยครับ จึงจะได้ ปัญญา ออกมาเป็นภาษาซึ่งเป็นพระคัมภีร์ จบเนาะ จบเนาะ กลับมาถึง กลุ่มสาธุ มีพระพุทธเจ้าพูดเรื่องของทั้งหูทิพย์และตาทิพย์ อยู่ในที่เดียวกัน ย้ำ พระพุทธเจ้าพูดถึงหูทิพย์กับตาทิพย์อยู่ในที่เดียวกัน พระพุทธเจ้าไปรู้สิ่งใด สิ่งที่พระองค์ไปรู้ก็คือสิ่งที่ เรียกว่า ของจริงๆ